สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ผมจะอ่าโทรศัพท์ไปหาท่านนายกเนาะติดต่ออ่าเกี่ยวกับอ่าประสานงานเส้นทางจากจำปาดงไปห้วยน้ำเที่ยงซึ่งมีหลุมมีบ่อเนาะอ่ากลัวเกิดเหตุอันตรายเนาะครับเนาะอ่ามันมีหลุมมีบ่อเดี๋ยวจะให้ท่านนายกอ่าประสานงานไปยังผู้ใหญ่เนาะอ่าที่มีความรับผิดชอบถนนเส้นนั้นเนาะอ่าซึ่งเป็นเส้นทางหลวงชนบทเนาะเดี๋ยวท่านนายกจะประสานงานไปยังผู้ใหญ่ดูแต่ว่าผมจะลงไปหาท่านนายกอยู่ที่วัดเพราะว่าโทรศัพท์คุยกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมก็รับงานมาแอดอิสระโทรหาผมอีกครั้งหนึ่งเนาะให้ผมเป็นสะพานบุญไปติดต่อประสานงานเกี่ยวกับถนนเส้นนั้นซึ่งมีหลุมมีบ่อจะทำให้ ไม่มีหลุมมีบ่อจะทำให้เรียบร้อยวันนี้เนาะเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปชมเดี๋ยวผมจะลงไปวัดไปประสานงานคุยกับท่านนายกว่าจะได้ไหมวันนี้จะทำเสร็จไหมก่อนวันที่สิบที่จะถึงนี้เป็นหนาเป็นตาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี โอ้พี่น้องมาไก่ครับมาจากต่างประเทศขี่รถสัญจรไปมาบ่อยากให้มันมีหลุมมีบ่ออ่าตอนที่ผมไปทำคลิปนะตึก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 อยู่อย่างนี้ไม่ไม่มีแต่หลุมแต่บ่อแต่วันนี้จะทำให้เสร็จจะทำให้เรียบร้อยเลยนะครับจะไม่มีหลุมมีบ่อจากจำปาดงไปที่วังปู่ปาริจิตกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับไปพร้อมกันครับไปหาท่านนายกกันครับ เอฟ ซี ไปกันเลยงานนี้ ก็ท่านนายกนะครับประสานงานให้ทุกทุกอย่างนะครับเนาะขอบคุณท่านนายกเทศบาลตำบลกุดระคำช่วยประสานงานให้ทุกๆด้านเลยนะครับเนาะอ่าผมก็กิ้งกลางไปหาท่านนายกนะครับเนาะมีอะไรติดต่อกันตลอดผมกับท่านนายกนะครับเนาะเป็นยังไงก็ ให้กำลังใจเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับงานนี้จะต้องลุล่วงไปด้วยดีนะครับเนาะเพื่อองค์ปู่ปาริจิตของเราครับ เอฟ ซีครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาพบท่านนายกเนาะอยู่ที่วัดมาปรึกษาหารือกันกับเกี่ยวกับ
สวัสดี
เส้นทางการจราจร
ทางเส้นทางจากจำปาดงไปห้วยน้ำเที่ยงซึ่งมีจะมีงานองค์ปู่ปาริจิตเกิดขึ้นซึ่งมันมีหลุมมีบ่อเนาะมีหลุมมีบ่อเป็นหลุมอ่ะ โทนี้นะผมก็เลยมาประสานงานกับท่านนายกอ่าเดี๋ยวให้ท่านนายกโทรหาผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะเอายังไงเพื่อว่าจะการทำการซ่อมแซมเนาะถนนเส้นนั้นเดี๋ยวท่านนายก
ครับสวัสดีครับนะครับ
ครับผม
ก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับสัญจรไปไปมาในเส้นทางจำปาดงห้วยน้ำเที่ยงนะครับถึงสรศรีนะครับถึง นาดอกไม้ไปบ้านม่วงซึ่งเป็นทาง ทางลัดตอนนี้มีสะพานชำรุดทางถนนเอกนะครับมีพี่น้องประชาชนสัญจรไปมาเยอะเลย
ครับผม
รถบรรทุกอะไรก็เยอะทำให้ เส้นทางเราเป็นหลุมเป็นบ่อ
เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้ผมก็ไปบ่อยวันนี้ก็มีเสียชีวิตอยู่ห้วยน้ำเที่ยงไปก็หลบหลุม
ครับหลุม
ครับเกิดจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ประสานไปทาง
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทางหมวดการหมวดการทางวานอน
ครับผม ครับผม
ซึ่งว่าอยากให้ซ่อมด่วนซึ่งจะมีงานสำคัญข้างหน้า
ครับ วันที่สิบนี่ครับ
ครับคนมาเยอะนะครับ
ครับ
ครับหลวงปู่วิจิตรมีมีคนมาเยอะ
อืม
พี่น้องประชาชน เอฟ ซี มาทั่วประเทศเนาะ
ทั่วโลกอ่าทั่วโลกครับ
ทั่วโลกทั่วโลก ซึ่งซึ่งจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้
ครับผม
ฉะนั้นได้ประสานทางหมวดการทางวานอนวันนี้ว่าจะออกมาซ่อมวันนี้ครับ
ด่วนอ่า
ครับด่วนด่วนด้วยเพราะว่าเป็นเส้นทางรับผิดชอบของทางหลวงชนบท
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นพื้นที่ของเทศบาลตำบลกุลคำ
ครับ
ครับเราไม่มีอำนาจที่จะไปซ่อมแซมเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของชนบทเราแค่ประสานเป็นคนประสาน
ครับ ครับผม
วันนี้ก็ได้รับการตอบตอบรับนะครับจากหมวดการทางวานอนจะซ่อมให้วันนี้โดยด่วนให้เสร็จก่อนวันที่สิบ
อ่าครับผม
เดือนนี้ครับผม ครับครับ
วันนี้
ครับครับ
ผมก็เป็นสะพานบุญเนาะอ่ามาติดต่อมาคุยธุระกับท่านนายกแล้วท่านนายกก็ประสานงานไปอีกครั้งหนึ่งผมก็รับงานอ่าคุยกันกับแอดอิสระเนาะแอดอิสระก็ติดต่อโทรศัพท์มาหาผม
ครับ
ผมก็มาประสานงานกับท่านนายกจะไปซ่อมอ่าทางเส้นนั้นเนาะ
จะมาวันนี้
อ่าให้เสร็จ
แจ้งมาว่าจะมาวันนี้นะครับ
เออวันนี้เรียบร้อยแล้วแจ้งเรียบร้อยแล้วอ่าแต่วันนี้จะทำให้เสร็จอ่าเดี๋ยวถ้าซ่อมแซมเสร็จเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้
แต่จะ
เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้ก็ชี้แจงจากท่านนายกก็รับปากเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ ครับ
ก็ประสานงานไปยังอา
รายงานว่าจะมาวันนี้หรือจะจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่ทราบ
จะ <laughs> แต่ว่าจริงเนาะ
ต้องให้มา หน้างานก่อน
อันให้มาหน้างาน
เดี๋ยวเสี่ยบอยจะไปไลฟ์สดให้ให้เอฟซี
ครับ เอฟ ซี ดู
ดูนะครับ
อ่าเผื่อท่านนายกก็อาจจะผ่านไปดูด้วยเนาะ
ไปไปผมก็จะไป
อันถ่ายถ่ายคลิปให้ผมเรื่องนี้เด้อเพื่อผมยังอยู่ทางนอกหาบอกทางของยัง
ไปไปไป
เอฟ ซีถ้าผมไปไม่ทันเหตุการณ์อ่าเดี๋ยวท่านนายกก็ไลฟ์สด
ครับผมจะถ่ายคลิปส่งเสี่ยบอย ผมจะ เวลาเวลา เจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบทหรือพนักงานมาถึงเขาจะโทรหาผม
อ่า ครับ อ่าโทรหา
ว่านายกมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้
อ่า อ่า
เอฟ ซี ดู
ได้ดู
ว่าเราเราเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในการสัญจรจรไปมา
ครับ ครับ
อำนวยความสะดวกนะให้รับรับความปลอดภัยนะครับ
อ่า อืม
ย่านเกิดอุบัติเหตุครับ
การกดอุบัติเหตุเป็นหนาเป็นตาเด้อเด้อพี่น้องมาหลายเด้อดิเด้อ
เป็นหน้าเป็นตา ไม่เป็นเทศบาลเราแต่เป็นทางหลวงชนบทเป็นคนดูแล
เออ
แต่เราต้องรายงานหน่วยงานรับผิดชอบ
เป็นหน้าเป็นตาครับผมถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเนาะอ่าบ้านเมืองเฮา
ครับครับ ครับแต่ประสานแล้วครับประสานแล้วครับ
ประสานเรียบร้อยแล้วครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงนี้ขอบคุณทุกกำลังใจช่องเสี่ยบอยหมูสดประสานงานให้เรียบร้อยแล้วคิดไม่ออกบอกเสี่ยบอยสวัสดีครับก็ลงมาดูพื้นที่ถนนเนาะอ่านี่ครับมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะนิดนึงนี่นี่ครับอ่ารถก็กระตุกนิดนึงทางนู้นก็เป็นหลุมเป็นบ่ออีกเนาะอ่านะครับ
ครับผม ครับ ครับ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 
นี่นี่ครับมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะข้างหน้าก็จะลึกอีกนะครับเนาะอ่าผมก็ลงพื้นที่มา ถ่ายอยู่ตรงท้องถนนนี่แหละครับเนาะที่ประสานงานไปยังกับท่านนายกเนาะอ่าท่านนายกก็สั่งให้ผมลงมาดูพื้นที่ดูว่าจะทำตรงไหนบ้างเพราะว่าทำไปหมดเลยจนยาวจนสุดนี่เลยครับเนาะผมก็ประสานงานอ่าไปกับท่านนายกเรียบร้อยแล้วท่านนายกก็ประสานไปยังอ่าหัวหน้ากรมทางเนาะกรมทางชนทางหลวงชนบทไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่านี่ครับก็จะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับข้างหน้าก็ลึกอีกนะครับเนาะนู่นนู่นนู่นหลุมนู่นก็ลึกลึกมากครับนั่นน่ะลึกมาก อันนี้ก็ลึกมากเป็นหลุมเป็นบ่อครับเดี๋ยวจะทำให้วันนี้นะครับเนาะท่านนายก บอกว่าอย่างนั้นเนาะประสานงานไปแล้วเรียบร้อยแล้วโทรไปคุยกันเรียบร้อยแล้วผมก็อยู่ตรงนั้นแหละท่านนายกรับโทรศัพท์คุยกันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับอ่าตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันครับเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนกันครับเนี่ยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อหลุมก็ลึกอยู่นะอ่าตรงนี้นะครับเนาะ ถนนเส้นนี้ผ่านมาทางนี้นี่นี่ครับนะตรงนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ครับเนาะนี่เป็นหลุมหลุมลึกมาก ยาวมาตลอดเส้นทางเลยนะครับเนาะนี่นะครับ ก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ว้ายมาเฮายังหมานี่ไปไหมเบิ่งก่อนนะเบิ่งก่อนนะห้วย เฮายังได้นี่นะ โอ้หมานี่นะ ไปเดี๋ยวนี้โอ้ยหรือว่ามันเฮานี่บ่มันอยากกินอันนี้บ่ <laughs> หรือว่ามันเฮามันอยากกินปิ้งไก่นี่บ่เออโอ้ยหมานี่แม่เออเออเออเอา นี่ตรงนี้ก็เป็นหลุมอีกครับนี่นี่เป็นหลุมเป็นบ่อ หลุมลึกมากนะครับแต่ว่าในกล้องนี่มันมองดูเหมือนไม่ลึกแต่มันลึกนะครับเนาะ ยาวไปสุดเลยครับเนาะอ่านี่ครับทางหน้าก็มีอีกครับทางหน้าเดี๋ยววันนี้นะอ่าทางหลวงชนบทเนาะเพิ่นจะมาทำให้วันนี้แหละผมก็ประสานงานไปกับท่านนายกเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่า เอฟ ซี สบายหายห่วงได้เลยเนาะครับก็เป็นหลุมเป็นบ่อรถสัญจรไปมาก็ต้องขับช้าๆนะครับถ้ารถมาเร็วโอ้ล้อแม็กแตกเลยนะครับนี่ นี่ครับทางสัญจรข้างหน้าก็มีอีกครับเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ครับหลุมข้างหน้าเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อมากครับ รถสัญจรไปมาครับเห็นไหมตกหลุมตึ้ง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 อยู่นี่ครับนี่ครับ นี่เป็นหลุมเป็นบ่อนี่นะครับนี่ ล้อแม็กแตกนะครับนี่นี่เป็นหลุมเห็นไหม หลุมอุกกาบาตนี่ เห็นไหม เห็นไหมเป็นหลุมเห็นไหมเห็นไหมรถสัญจรไปมานี่หลุมนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับเนี่ย อ่า นี่ข้างหน้านี่ยิ่งเยอะครับนี่ อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ครับนี่ เห็นไหม <laughs> โอสกูตเตอร์ผม อ่าเป็นหลุมครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะทำให้วันนี้นี่ข้างหน้ายิ่งเยอะนี่ครับ นี่แอดอิสระก็ประสานงานมาหาผมเนาะผมก็มา ลงพื้นที่มาดูนี่ครับ นี่หลุมครับหลุมมากนี่ นี่เห็นไหมครับเป็นหลุมนะครับนี่อ่าแต่ว่าผมถ่ายอยู่ในคลิปนี่มันมองดูไม่เห็นเท่าไหร่มันเหมือนไม่ลึกแต่ว่าในความเป็นจริงนี่มันลึกมาก เห็นไหม นี่ครับเป็นหลุมเป็นบ่ออ่าวันนี้เราเพิ่นจะมาทำให้วันนี้แหละครับ นี่วันนี้ก็กำลังเอาอันนี้ไปส่งที่นาเนาะนี่นี่นี่เอาไก่ย่าง อืมปิ้งเครื่องในไก่เนาะเอาเข้าไปให้แม่ออฟพอนิ่มนะครับเนาะอ่าฝากเป็นกำลังใจติดตามช่องเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ ตรงนี้แห้งหลายครับนี่นี่นี่ให้เป็นหลุมหลายก่อนจะหอดหน้าลุงพลหน้าลุงพลอยู่เนี่ยครับใกล้ๆนี่ตรงนี้ยิ่งเยอะครับนี่ นี่ตรงนี้ยิ่งเยอะ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหมดเลยครับเป็นคลื่นข้างหน้าก็เยอะนะครับข้างหน้าอีกเป็นหลุมอยู่ครับ นี่เดี๋ยววันนี้จะเสร็จเลยครับตอนนี้จะทำให้เสร็จ เห็นไหมดูดูดูมอเตอร์ไซค์ผ่านไป ดึงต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 ึง <laughs> อยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาลุงพลครับผมนี่ข้างหน้าเนี่ยครับโอ้โห จะทำให้เสร็จเลยวันนี้นะ นี่ตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่รถสัญจรไปมาครับเนี่ย เห็นไหมตึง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 นี่นี่ครับใช่หมดเลยนี่อันนี้เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอุกกาบาตหมดเลยครับยาวไปจนสุดนู่นครับนี่ เห็นไหม ข้างหน้าก็มีอีกนะครับเยอะนี่นะเป็นหลุมเป็นบ่ออ่าแต่วันนี้ก็จะทำให้เสร็จเลยนะครับเนาะ อ่านี่ครับ จะทำให้เสร็จข้างหน้านะ ใช่หมดเลยครับเนี่ยนะ นี่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะท่านนายกจะลงพื้นที่เนาะอ่ามาสำรวจพื้นที่แล้วก็จะทำให้เสร็จใช่ไหม ตึ้งตึ้งตึ้ง <laughs> รถตกหลุมครับเนี่ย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 อ่านี่ครับ เอฟ ซี ก็จะเป็นเหมือนอย่างกับผมนี่วันนั้นที่ผมขี่รถไปนาลุงพลที่ผมไปทำคลิปไปนะอ่าตกหลุมดังตึ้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 งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับนี่นี่เริ่มร้าวแล้วบวมขึ้นหมดแล้วยางรถผมเป็นสองข้างเลยอ่าเป็นสองข้างเลยอย่างนี้นะเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้แหละครับเวลามันตกหลุมมันจะเป็นอย่างนี้แล้วอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันเห็นไหม บวมบวมขึ้นเล็กๆเห็นไหมบวมบวมไอ้มันมันบวมบวมขึ้นอย่างนี้สองข้างนี่ครับรถผมยังเป็นเลยขี่ขี่รถไปนาลุงพลวันนั้นนะที่ผมไปทำคลิปนะไปส่งของนะเออยางรถบวมเลย นี่ เอฟ ซี ต้องระวังนะครับนี่นี่เดี๋ยวมันจะบวมเหมือนผมนี่ นี่บวมอย่างนี้เนาะครับเนาะระวังนะครับระวังถ้าตกหลุมเดี๋ยวยางรถจะกลายเป็นแบบเหมือนของผมนี่ บวมขึ้นเลยนี่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาโอ้ยางบวมเลยนี่นะครับ เอฟ ซี ต้องระมัดระวังด้วยนะครับขับรถระมัดระวังยังไงก็ดูคลิปไม่ข้ามโฆษณาคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยบอยหมูสด มีมีค่าไปเปลี่ยนยางรถใหม่ด้วยนะครับเนาะ <laughs> ยางรถบวมยังไงก็ดูคลิปไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเผื่อได้ อ่าได้คลิปแล้วก็จะมีตังไปเปลี่ยนยางรถนะครับ <laughs> ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ